พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ไม่เป็นไรนะ อยากจะให้พวกเขายอมรับฉันโดยสมบูรณ์คงไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ เดี๋ยวจะทายาให้นะ อาจจะเจ็บนิดหน่อย เจ้าต้องอดทน ผู้หญิงแล้ว เมื่อก่อนเป็นคนที่อ่อนโยนขนาดนี้เลยเหรอ เจ็บ เจ็บมากเลย ตอนนี้อาการของตงฉือรุนแรงมาก จะให้เขาฟื้นฟูด้วยตัวเขาเอง เกรงว่าจะไม่ได้แล้ว ดูเหมือนว่าฉันจำเป็นต้องใช้พลังเหนือธรรมชาติของฉันแล้ว ซีซิง ไปปิดผ้าม่านไว้ซะ ความสามารถของพลังไม้มีหน้าที่ในการฟื้นฟู น่าจะสามารถต่อกระดูกขาหักของตงฉือให้กลับมาได้ก่อน ที่จริงแล้วผู้หญิงเลวนางเป็นนักบวชเหรอ พี่ใหญ่คงไม่เป็นอะไรนะ นี่มันแสงสีเขียวสำหรับต้นไม้ไม่ใช่เหรอ แล้วมันใช้กับพี่ใหญ่โดยตรงได้ยังไง แขนเจ้าหักมากี่วันแล้ว เปจี้ เจ้าพูดมา ท่านแม่ แขนของพี่ใหญ่หักมา15 วันแล้ว 15 วันแล้วเหรอ แขนของตงฉือไม่ได้รับการรักษา และตอนนี้แขนที่งอกกลับมาก็คดแล้ว เขาเพิ่งอายุแค่5 ขวบเองนะ ทำไมเขาต้องอดทนขนาดนั้น ตงฉือ แม่จะทำให้กระดูกของเจ้าตรง เจ้าเห็นด้วยไหม ผู้หญิงแล้ว ข้าขอเตือนเจ้า เจ้าห้ามทำอะไรข้า ข้าจะอยู่หรือตาย มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า ทำให้กระดูกตรงคืออะไรเหรอ การทำให้กระดูกตรงก็คือ การหักกระดูกแล้วซ่อมแซมให้กลับมาเหมือนเดิม เหมือนกับกระดูกขายังไงล่ะ เจ้าอย่าคิดจะทำอะไรข้านะ ใช่จริงๆด้วย ผู้หญิงเลวคนนี้ไม่ได้อยากจะช่วยข้าด้วยซ้ำ และก็ยังอยากจะหักกระดูกของข้า ทำให้ข้าตายทั้งเป็นอีก เมื่อข้าทำให้กระดูกของเจ้าตรงแล้ว ถ้าหากว่าเจ้าแค้นแม่ หลังจากนั้นก็ใช้แขนนี้ตีแม่ได้เลย